เนื้อตัวเนี่ยผมไม่พูดดีกว่าดีหรือไม่ดีให้แฟนหมัดมวยดูเอง
ก็ตอนนี้เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ให้คะแนนร่างกายตัวเองเนี่ยไฟนี้กับไฟก่อนหยุดโควิด
ซ้อมเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อืดไหมเนี่ย
อืดก็ต้องอืดเหมือนกันหมดครับ
เขาก็หยุดเราก็หยุดถ้าเราอืดเขาก็ต้องอืด
ใช่ครับ ซ้อมที่อัดๆมาเลยอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ห้ามโกหกนะไม่สะดุดเลยนะสะดุดไหมเชื่อดูหน้าตาสดใสมากกล้ามเนื้อสดใสมาก
ครับซ้อม เขาเป็นมวยบู๊ครับมวยเข่ามวยบู๊ก็ตั้งรับครับสู้เข่าบู๊ก็บู๊ด้วยกันเลยครับไม่
ถ้าจะถ้าถ้าไม่ชอบไม่ชอบเลยไม่ชอบมวยแบบไหน
จุกจิกครับเออที่เคยเจอมาเจออย่างใช่ครับลุงเพชรครับที่ลุงเพชรเขาเขาก็จุกจิก
อ่ารุ่งเพชร แต่เข่าวงในเนี่ยเราจะเสียเปรียบเขาเพราะว่าเราจะเล็กกว่าแต่ความเสียเปรียบนั้นได้ถูกลดน้อยลงเพราะว่า
ครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับ
เขาแยกเร็วเหลือเกิน
ใช่ครับใช่
น้ำหนักปล่อยๆพี่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าหกสิบ
เที่ยวนี้ช่องเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดถูกไหม
ใช่ครับ
ถือว่ามันใหญ่ไปหรือว่ามันบีบไปไหม
ก็ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ
ถ้าจะชอบชอบเลยตอนกลางวันช่องเจ็ดต้องเท่าไหร่กี่ปอนด์
ประมาณร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณร้อยยี่สิบยี่สิบยังดีครับ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดนักมวยในค่ายสอสมานการเบนก็เคยเจอ
เจอครับ
กับซุปเปอร์เจ๋งเป็นยังไงครับ
ก็ชนะพี่พี่เจ๋งมาครับ
แล้วกับวันฉลองกี่รอบ
รอบหนึ่งครับพี่วันฉลองรอบหนึ่งครับชนะมา
รอบหนึ่งแล้วกับโชคดี
ใช่ครับ ผัดแพ้ผัดชนะคนละครั้ง
ช่องเจ็ดที่พี่ชกมากี่ไฟต์แล้วทั้งหมด
ห้าไฟหกไฟแล้วห้าไฟ
ห้าไฟต์หกไฟต์
ครับครับ
ไฟต์หลังสุดที่ช่องเจ็ดชกไว้กับใคร
ดอนคิงครับ
ปรากฏว่า
ชนะคะแนนครับ
ชนะดอนคิงแล้วก็ถึงสามารถเทียบเคียงกันได้เพราะว่าดอนคิงกับเอกลักษณ์เนี่ย
ใช่ครับ ครับ บู๊พอๆกันครับเดินเดินสูงใช่ครับสูงสูงเหมือนกัน
สไตล์การชกคล้ายๆกัน อ่าคล้ายๆกันแบบดอนคิงก็ชนะมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วกับเอกลักษณ์กับพี่
ต้องโดนบนเวทีซดกันให้เต็มที่เลยครับ
ยอมให้น้องเขาหน่อยอะน้องเขาจะได้เสื้อสามารถเจ็ดสีอยู่แล้วนะ
ก็ต้องสู้กันให้เต็มที่ครับไม่งั้นมันก็ไม่สมกับเสื้อสามารถครับ
เออก็ต้องสู้เต็มที่เอาให้สมกับเสื้อสามารถ
ต้องสู้กันให้เต็มที่ครับใช่ครับ ก็เตรียมเตะนะครับเพราะช่วงนี้ยุคโควิดเขาไม่ให้ปั้มนานก็ ออกแข้งเยอะๆ
แข้งไหนบ้างพี่
พยายามออกแข้งหน้าเยอะครับ
แข้ง
ก็มีจะมีจะมีเตะขาต่อยหมัดอะไรเตรียมรับมือสกัดทางเดินเขาไว้
ไว้หลังอ่ะ
แพ้สองครับ
อ๋อ
แพ้แพ้แพ้เมืองลบที่ช่องเจ็ด
อ่าฮะอ่าฮะเอาตีว่าหกไฟหลังแล้วกัน
ครับ
ชนะสี่แพ้สองนะครับ
ครับ
ก็ช่วงหลังถือว่าก็ฟอร์มเนี่ยกลับมาเข้าที่เข้าทางกลับมาดีอีกครั้ง
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้เคยแพ้ติดๆเลยมากสุดกี่ไฟ
เยอะมากครับ
เก้าไฟสิบไฟได้ไหม
ใช่ครับตอนนั้นแบบว่าแพ้แพ้ก่อนที่จะมาต่อยของเกียรติเพชรนี่แพ้แพ้เยอะมาก
อ่าแล้วก็มาทำฟอร์มที่แม็กมวยไทย
ใช่ครับเริ่ม
แล้วก็มาทำฟอร์มในสายเกตเพชรเจ็ดสี
ใช่ครับ
นะครับฝากแฟนมวยหน่อยพี่
ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนมวยและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมจะทำหน้าที่เต็มที่ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพชรรภาสอทวิทย์เต็มที่แน่นอนครับ